อร่อยแซ่บๆ เดี๋ยวกิ๋นหื้อดู แล้วเอาไปทำคลิปกั๋นเด้อ ก๋านกิ๋นเส้นนะ <laughs> ดูว่ามันจะเป๋นคลิปตลกตลกดีก่อ อร่อยมากเลย ใผอยากได้สูตรก๋วยเตี๋ยวแห้งคนงามพ่อง คนงามมีสูตรก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ ทำบ่ยาก เอาไว้เยียะเป๋นคลิปบอกดีกว่าเนาะ <laughs> ต๋อนนี้กิ๋น อู้ อร่อย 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 ใจ๊เส้นหมี่เหลือง ซื้อเส้นหมี่เหลืองตี้ร้านเอเชียช็อปมา แต่บ่ใจ้หมี่เหลืองจากบ้านเฮานะ หมี่เหลืองในถุงพลาสติกอะ ซื้อมาถุงประมาณละ 40 บาทน่ะ อร่อย คนงามใส่หมูสับ นี่น้ำซุป น้ำซุปก็อร่อย